ปิดแล้วปิดแล้ว กำลังรีวิวหน้าเพจนะคะตอนนี้ ที่นีออนอยากดูกางเกง
อืม
พอดีเลย ยังไม่ขึ้น <laughs> ช่วงนี้แบบ error หน่อยนะ Facebook error เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสัก 9,000 คนก่อนแล้วกันมุก
นอนรอเลย นอนรอเลย
<laughs> ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงเนี่ย 9,000 ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมากนะคะจัดให้อีกคลิปหนึ่ง กางเกงสเวตเตอร์ป้ายดาวลงอีกแล้วจ้า คุณพี่จ๋า สาวๆหนุ่มๆใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะรุ่นนี้มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะพี่ใครอยากได้ราคาเหมานะคะทักมาได้ใครมีสต็อกอยู่100กระสอบนะคะถ้าหมดแล้วก็คือ ไม่รู้จะทันขายหนาวหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากซื้อไหนลองทาบดูดิ สีแดงนี้ขับผิวมากเลยนะ
สีอื่นก็ไม่ได้นะ
<laughs> โอ้ยไงขับผิวไหม
ขับไล่เลย ขับไล่เลย
<laughs> ขับไล่อะ 2,900 บาทเท่านั้นจ้าใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยพี่จ้า25 ลูกเพิ่มนะ อ้าวโอ้โหรับเร็วจัง ปักหมุดก่อน
โอ้ยใจเย็นนะใจเย็น
ปักหมุดก่อนจ้า 2,900 นะคะ5 ลูก10 ลูก20 ลูก30 ลูก50 ลูกทักมาได้เลยคุณพี่จ๋า
ประจำมา
บอกเลยภาคใต้ชอบมากนะคะ น้องๆ ภาคใต้ของเรานี่โหชื่นชอบพี่มายังเกงเซตเตอร์มายังมายัง
หาแบบพลิกแผ่นดินหามาให้เลยเนี่ย
งมเข็มในมหาสมุทรหรือเปล่าวะ
กว่าจะหาได้
คุณพี่จัดได้เลยมีทุกไซส์นะเล็กใหญ่เล็กใหญ่รวมกันเลยนะคะหน้าหนาวขายดีพี่จ๋า
รีบขายรีบ หล่นลงมาเลยวะ รีบรวย
พวกเนี้ยพี่มันเป็นช่วงนะบอกเลยใครขายก่อนรวยก่อนนะ อุ้ยสวยจังเลยอะ Converse เหรอ
ใช่
คาวบอย ส่วนใหญ่มีเชือกนะจากเวลาเรารีวิวแล้วเราดูนะคะพี่ 80% เป็นเชือกนะที่เหลือก็จะไม่มีเชือกนะคะ มีทุกขาปนกันนะ
H&M แพงอยู่นะ
H&M แพงแล้วผ้าดีนะพี่ถ้าเป็นพวกแบรนด์อะผ้าดี Nike ค่ะ Nike ตัวนี้มีเชือกนะคะแล้วก็ ขาปล่อยตัวนี้ขาปล่อย
มีแบรนด์ให้ลุ้นอีกเนาะ
มีแบรนด์ให้พี่ๆได้ลุ้นทำราคาเพิ่มด้วยนี่มีเชือกขายดีนะลูกค้าเป็นเชือกอ่ะมันใส่ได้หลายไซส์เนาะ ลงไป30พรุ่งนี้ลงอีกใช่ไหมเอ้ย
มันเต็ม พอฉันเติมอันนี้อันนี้ก็จะหมดเหมือนกัน
อุ้ยดูสีดิสีสัน ออกรถเองแล้วมั้งมุก มีสัก20 ล้อไหมวะ กูขับเอง
โอ้ยตัวนี้ดิสนีย์ลูกค้า
เนี่ยเจอแบรนด์ก็แยกทำราคาได้อีกอ่ะทำไมเลิศจังเลยหน้าหนาวอากาศเย็นๆนะพี่ขายดีนะคะพรุ่งนี้เอา นี่อุ้ย เห็นไหมมีเชือกมีทุกสีเลย ใครเอาไปซักหน่อยนะพี่บอกเลยเลิศผ้าใหม่
โอ้ยสีม่วงพาสเทล
เห็นไหมขาจ้ำ
เอาไปขายคู่กับเสื้อปะเสื้อสเวตเตอร์
อุ้ยเนี่ย ถ้าเป็นขาจ้ำก็น่ารักเห็นไหมพี่ราคา 2,900 บาทจ้า
มี100 กว่าตัวเนาะ
120ป่ะ
เออ 100
เอ้ยหรือ 100 ตัวปะ100 ถึง 120นะ จำไม่ได้ลืม เนี่ยตัวนี้ขาจ้ำมีเชือก
กระเด็นออกมา
ลาเซลมีเชือกอีกแล้ว
คนนั้นเหรอ
ค่ะพี่ ได้ค่ะ
แชมเปี้ยนลูกค้าโอ้โห
เช้ากี่โมงคะ
ตาแตกมากตัวนี้ แชมเปี้ยนโลโก้บิ๊กนะคะ แล้วสีชมพูกะปิด้วยสวยมากหัวผ้าหัวผ้า
โอเคได้จ้า จ้าสวัสดีค่ะ รถมาไม่ทัน มาพรุ่งนี้9:30แทน แชมเปี้ยนบิ๊ก นี่มีเชือก ลูกค้า100 กว่าตัวเลยนะ100 ถึง 120เลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ผ้าค่อนข้างสะอาดนะ
งานดีอ่ะ งานดีมีกำไรอ่ะพี่ๆใส่ไปไหนก็ได้นะรุ่นเนี้ย ใส่ไปไร่ไปสวนใส่ทำนาใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายได้หมดเลย
ทุกวัยด้วยวัยรุ่นวัย
ไม่ว่าจะวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะคะรุ่นนี้มันเป็นแบบผ้าขายง่ายเนาะแล้วก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ ฉันแถมเสื้อมาเลย
แถม
แถมเสื้อหนึ่งตัวไปขายคู่กันพี่
โอ้ยเยอะจัง มาเหรอ
พูม่า
นี่ไง
ก็ว่าเนี่ยพูม่ามีแบรนด์ให้ลุ้นนะพี่แยกแบรนด์ทำแล้วเอ้ยขาจำด้วยเห็นไหม
แชมเปี้ยนมาอีกตัวจ้าแชมเปี้ยนลูกค้า ขาจำ หัวผ้านะเนี่ยขายได้ราคานะ
พวกสายกีฬาเนาะ
เอเวอร์ลาสค่ะ มีโลโก้ให้ดูป่าวะ
มีไหม
ไม่มีแต่ว่าป้ายเอเวอร์ลาส
เนี่ยสายกีฬาขาจ้ำ
ไม่น่ารัก อันนี้ให้แบบ เว้าตรงเข่า
detail แบบเก๋ไก๋ ตัวนี้ก็สวยดูดิ ดูดิ เนี่ยทำไมเท่มากเลยนะตัวเนี้ย มีเชือก แล้วขาจำดูดิ
แอโร่พอสเทล
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
น่ารัก
ขาจำอ่ะแชมเปี้ยนขาจำแล้วมีเชือกด้วยดูดิ เห็นไหมพี่ 80% เป็นเชือกนะบางคนชอบนะเชือกเนี่ย
ใครจะสั่งเอาไปสั่งแบบ ช่วงเนี้ยน่าจะขายดี
เย็นเนาะ
อากาศดีอากาศ
พี่นะอากาศเย็นแล้วนะช่วงเนี้ย ขายดีแน่นอนเนี่ยค่ะจำ เอาไปรีดอ่ะเนาะ หรือว่าปั่นเครื่องนะพี่ คือปั่นเครื่องอ่ะแล้วผ้ามันจะไม่ยับแล้วมันจะดูแบบสะอาดดูใหม่ขึ้นด้วยนะ
รัดเซลค่ะจ้ำ
สวย
เนี่ย สีสันก็มี
แต่เอาจริงถ้าเป็นกางเกงสีคุมโทนนี่ขายง่ายเนาะ
ขาจ้ำอีกแล้ว
พี่ๆสังเกตดูอะ 80-90% นี่คนใส่แต่แบบสีคุมโทนนะถ้าเป็นกางเกงอะ
โอ้เยอะนี่
เยอะมากเลยเนาะยังไม่หมดเลยนานมากเนี่ยของผู้ชายโอนนาวี ลดจังเลยใครสนใจนะคะพี่ๆช่วงเนี้ยเวลามาแล้ว ขายได้เลยรวยแน่นอน
กันหนาวงานกันหนาว
เย็นๆน่ะเนาะ มันไม่ได้ผ้าหนาเตอะนะพี่แบบผ้ากำลังดีอ่ะ นี่อุ้ยอะไรนี่ จังเลย
บางตัวก็มีแบบอย่างเงี้ยที่ขาเท่ๆ
เนี่ยเอาไปทำราคาเพิ่มมูลค่าได้อีก 2,900 นะพี่ไม่แพงเลยนะ
ได้100 กว่าตัวนะ เนี่ย Aero Postel ใครอยู่ภาคเหนือน่าจะขายดี
มันเริ่มเย็นๆแล้วอะต่างจังหวัดอะพี่คัดหัวผ้าไลฟ์สดขายก็ได้นะ
มีหัวด้วยเนี่ยมีไนกี้ด้วย
แบรนด์เนี่ยแยกทำราคาได้อีกนะพี่ๆเยอะมากเลยเนาะ คนช่วยส่งก็เลยดู
รัดเซล ขาจ้ำตัวนี้
กูก้มเยอะเหลือเกิน
โอ้โห พิง
เป็นไงตัวใหญ่เนี่ยตัวอักษรใหญ่ๆอย่างงี้ก็ทำราคาได้นะพี่
Aeropostale เนี่ยมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลย ขาจ้ำ
มีทั้งขาจ้ำแล้วก็ขาปล่อยนะพี่
ไนกี้อีกแล้ว
แบรนด์เยอะอยู่เนาะ
หัวผ้าลูกค้า
มอสซิโม
ใครหากางเกงขายาวไปขายหน้าหนาวนะพี่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ไปเลย
คนหาเยอะเนาะ คนหาเยอะนะพี่บอกเลยขายก่อนเลยก่อนนะคะมันเป็นแบบช่วงๆของเขาเนาะ อุ้ยดูดิสวยจังเลยนก
มันเป็นช่วงลิงหุ้ย
ช่วงเหรียญห้อย เนี่ยพอถึงหน้ามันแล้วก็ขายดีอู้ดูดิมีเชือกเห็นไหม
ฮอลลิสเตอร์
เนี่ยตัวนี้ขาจ้ำ เนี่ยขาจ้ำอีกแล้วพี่อุ้ยงานเลิศนะ Forever นี่ มีเล็กมีใหญ่รวมกันเลยนะคะพี่ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ยมัดแตงอุ้ยตายแล้ว
โอ้ยอะไรเจอแต่มัดแตงวะ
เนี่ยใส่แล้วเหมือนได้แบบ
ขี่มัดแตงเหรอ
ขับรถมัดแตงเลยนะเนี่ยเห็นปะมัดแตง
ใส่แล้วเหมือนคนรวยอย่างเงี้ย
มัดแตงนะนี่
เสียชัดใส่เปนี่ ถ้ามี เกี่ยวอะไรกับเสียชัดวะ
โอเค
เราต้องให้เสียชัดเปย์แล้วหน่อยแล้วแหละมึง
ไปดิมึงยัง
อุ้ยวิกตอเรีย
Victoria's Secret เหรออ๋อ Victoria Sport
ร้านนั่นแหละในเครือ สปอร์ต ลิ้นเป็นไรอะ
เรน
อุ้ยสวยนี่ Aeropostale มีเชือกอีกแล้ว 2,900 เท่านั้น
งานสะอาดอยู่ใช้ได้ไปเลย
ถูกมากพี่จ๋า ดูสิจ๊ะ เชือกอีกแล้วจ๊ะ
ไนกี้จ้ะตัวนี้
เก็บไว้ก็ได้นะ
แชมป์อีกแล้ว
เลิศจังเลยเนาะ
แชมเปี้ยนอีกแล้วจ้าหัวเข็มขัด
ดูดิดูดิ เนี่ยแหละทำราคาได้ ไม่หมดเลย เอาแชมเปี้ยนออกก่อน
นี่แหละ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดูเผื่อใครอยากได้ไปขายกันบ้างนะคะ
วิกตอเรีย ขาเคลียร์กล้องแล้ว
ค่อยหา มันมีไนกงไนกี้มีอะไรไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ยคุณพี่
เอ้ย
แคปหน้าจอมา เกงสเวตเตอร์
ลองถ่ายเก็บไว้ แคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ